เอาน้ำอุ่นอีกบ่ มันอากาศมันร้อนนะเธอต้องเอา
อย่าเปล่ามาอย่าเปล่ามา
เดี๋ยวหนูไปเอาน้ำอุ่นไหมมันก่อนแป๊บนึง
เข้าหลังใส่
ไปไหมไปด้วยไหม ไปน้ำมอค่ะไปน้ำมอ
มันไลฟ์สดไม่ได้
มันไลฟ์ไม่ได้ตรงนี้ไลฟ์ตรงข้างหน้าเนี่ย ผู้ใดเฝ้าโทรศัพท์
ไปย่างออก
อยู่นี่เลยค่ะ
แปลไม่เถอะ
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มารับตรงนี้มารับไว้ก่อน
ภาพพี่น้อง FC ชาวอำเภอนาแก่พี่น้องชาวโนนแพงพี่น้องจากไกลจากไกล
นี่ตรงนี้ รับไว้ก่อน
ลำท่าไหนคะ
เสื้ออารัม
ฟอนหวานๆกับลำเพลินชมพู
ท่าลำเพลินพี่แบงค์ท่าลำเพลินมีท่าไหนเนี่ยค่ะ
มอบงานก่อนล่ำที่ศิลปินจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น น้องฝ้ายนิรมน
มาน้ำไปไหนอะมาน้ำอยู่เนาะ
พระเอกช้างสักพันธ์ สวัสดีครับ เรียบเรียงเสียงดนตรีต้นฉบับจากทีมงานหมาเก้าหาง
เป็นไงบ้างพี่แบงค์
สร้างสรรค์ความสุขกับแฟนๆคืนนี้จากนักดนตรีผู้ทรงเกียรติทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้ยใจฟังเดินทางสาวอีสานความสุขน้องเป็นองค์
เออสวยอ่ะ
ของน้องนั่งเหลียวจ้องกันท่องเที่ยวเลี้ยวหาเห็นป่าในนาลงลงในนาดำตาตาเห็นแม่ดายิ้มใสเสียงตกใจเอ็มห้องดังกองกองน้ำเสียงเจ้าจ้าห้องทรงสะสุดเกียรติจะนั่งเจ้าเตียง
เฮ้ยสวยว่ะทรงนี้มันดูแบบโบราณเนี่ย
เด่นที่สามพันปืนขึ้นแม่ดาวเดียว
เป็นไงบ้าง2 วันเราเจริญใจ
พี่แบงค์ถามได้หรือเปล่า
เป็นไงบ้าง2 วันเราเจริญใจ
หนูชอบ หนูได้โอกาสแล้วก็เรียนให้เต็มที่ค่ะ
ไอ้น้องแมว น้องแมวน้องแมว ไป
จึงพี่ดีใจเรื่องแม่สาวนามานอนกาบลมได้ยินร้องมากลางลมของน้ำตาใจชมลอยลงไป เห็นอีโมโตกันแต่หน่อยภาพรักสนุกใจกระโดดตีลังกา ขอให้ผม
หนูบ่ได้ทาลำเพลิน หนูบ่ได้ทาลำเพลิน
ไปรอได้แล้วจ้ะ
นาน
ขึ้นไหนขึ้นกลางป่ะ ไปเดี๋ยวเขาทำมา
สั่งจ้า
กินไหมน้ำ กินไหมน้ำ กินน้ำไหมยัง
แล้ว
อ๋อแล้วน้ำ เอาไปยัง
ไปเอาไม้มา
ไม่ไปไหนหมด
หมดเนาะ เอามาปูหรือเปล่า ไปดูข้างใน
แล้วพ่อกันใช้ให้
ขอบคุณลูกสาวคนสวยนะคะ
ไม่ไปใส่เบิร์ด
เดี๋ยวอัน พอการใช้แล้วถืออยู่ไอ้พี่ออสแบลให้อยู่ลูก
รอเลยก็ได้ เกิดยกเกิดยก ไปลงไป
ไปเดี๋ยวพี่ไปรอหน้าเวทีนะจ๊ะคนสวย
โอเคค่ะ
ไปปะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ขึ้นได้ปะน่ะ
นี่คือหมอลำเพื่อนโลกของรถทะเบียนกไก่สองชิงนะครับ7062นครพนม กรุณาขยับรถด้วย
รับพอจะเปิดหากา เป็นแฟนนางหน้าเวทีแล้ว แต่ยาสลีลาลายมาออกลาย นอใส่ เจอ ว่าแล้วของนำเลย อย่ามี เปิดหากางเห็นไฟแจ้งสว่างตามือนี้สาวน้อยสิพาลำเพลินเจริญใจ ซ้ายขวาหน้าลำโพงเตรียมพร้อมลองพวกสังกะสีออกให้พร้อมกันมา ไวๆผู้นำอยู่กลางผู้ยืนทางหลังให้เตรียมออกมา ผู้บ่าวสำเล็กผู้บ่าวสำน้อยเตรียมก่อนลีลา ตั้งท่ายักดอนเตรียมก่อนออกมาพร้อมกันแล้วสิว่า เอาเอา เอา ก่อนเข้าใจสมภาพมาแล้วพาสิลำเกี่ยวเกี่ยวกันสิลำไก่เกี่ยวกันสิลำไก่เกี่ยวกันก่อนเกี่ยวเกี่ยวกันนี่นางนี่เดิมยังอยู่ในที่เป็นลีลาตะเบินเกินกันไปแน่นอนฟังอยู่ว่ามันสมควรแล้วควรแล้วว่าควรว่าแล้วก็ตีนุ่มเดินนุ่มเดิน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  เป็นสำเนียงเสียงสั่นตำลงเป็นสำเนียงเสียงสั่นตำลงของท่านผู้ชมทางไลฟ์สดว่าอีสานหน้าเวทีเอาวันนี้มา เดี๋ยวย้อนออกมาทวนลายเดี๋ยวย้อนออกมาทวนลายแล้วมันจะเล่นใจมาก่อนใจคนตาคนอยากเข้าอีสานเฮานี่ละนะคนอยากเข้าอีสานเฮานี่ละนะนี่ละแม่มันมานี่ละเดินดูเดินดูไม่สั่งว่ากันอยู่ประจำเอาไว้ว่าฟังเขาก็มันมาของมันเข้ากระดองต้องอยากกันก็จะมันจะนอนอาจจะก็ไม่พอจะก่อนนอนจะก่อนจะมาหน้าดำต่อดำดอกมาเที่ยวของเชิญมาบอลบอลตาเป็นเลยยายาจะร้องมาต้องพบสมัครกันกันได้บอลยังบอกว่ายังบอลยังบอล ฝากให้อ่อนซ้อนลีลาวาทาอ่อนศีลฝากน้ำเสียงพินเสียงแคนของแฟนหมอลำฝากผลงานสาวหน่อยเป็นบาดแผลให้เราบ่ตายลำลำปิดหมอแคนและแฟนหมอลำสายลมพนันสาวอีสานลำเอาอ่อนฝากน้ำตาอ่อนฝากลีลาตัวตาน้องใหญ่ลำเพิ่นเดินต่อสายเตยตลอดจอดลำโพงเสียงน้ำตาสายมาเชื่อม ว่าแล้วลำเพิ่นส่งให้น้องดาวดำรงเจริญใจ ไปต่อ โอ้ยเด้อส่วนคนว่าก็จะยอยัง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 ยอวันนี้จะมีอย่างแข่งเชิงเรื่องเจ้าเดิมถึงที่จะมีใจเดิมเจ้าเดิมเจ้าเดิมนั่นเจ้าเดิมถึงที่จะมีใจเจ้าหน่อยเราพ้นจะได้ใจร่วมยอมไปในวันนี้ บอกตาดี จะมีอย่าง